วันนี้โชคดีมากๆค่ะ ที่มีโอกาสได้ติดตามท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็งสุข ไปช่วยงานถ่ายรูป ที่ท่านไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานที่สนามกอล์ฟปัญญาอินทรา ซึ่งโค้ชเพชร ผู้เป็นประธาน สมาคมวิทยาศาสตร์ทางจิต ได้จัดงานขึ้นเป็นครั้งแรก เพิ่งรู้ว่าที่แท้ท่านอาจารย์ให้เราไปเปลี่ยนพลังงาน และซึมซับความสำเร็จ ความร่ำรวยของผู้คนที่นี่ รู้สึกดีตั้งแต่นำรถเข้าไปจอดข้างๆ รถเบนซ์ BM พอร์ช มีรถหรูหราเต็มไปหมด ลานจอดรถนี่เต็มไปทุกที่ ที่นี่ไม่มีบรรยากาศของความรีบร้อน ความโกรธเคือง หรืออารมณ์อื่นๆเลย นอกจากมีพลังงานดีๆ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ราวกับว่าเรามาอยู่กับเทวดาบนสวงสวรรค์ น่าแปลกที่เราเองไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลย ขอบคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสดีๆ